ายพงศภาคายทองเลขที่สิบเจ็ดชั้นป สามทับหนึ่งครับวันนี้ผมจะมาทำแซนด์วิชอบนะครับวันนี้ผมอ่ะจะขอแนะนำเสนอวัตถุดิบก่อนนะครับ นี่เราขาดไม่ได้เลยขนมปัง แล้วก็ผม จะใช้บาโลน่านะครับและชีส แล้วจากนั้นผมก็ต้องใส่ผมก็ต้องเอาซอสมะเขือเทศด้วยครับแล้วก็ ไข่ด้วยครับแล้วก็เบคอนด้วยครับ จากนั้น ผมอ่ะก็ได้ ผมค้นพบสูตรอันนี้ครับเอาไว้ตกแต่งหน้าบอกว่าอร่อยมากเลยครับ ก็จะใส่ไส้กรอกบาโลน่าและชีสมาซาเรโลนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำเราต้องเตรียมแก้วก่อนนะครับมา ส่วนแฮมไม่ต้องนะครับเพราะว่ามันกลมอยู่แล้วครับ โอเค ได้ คราวนี้เราได้แล้วนะครับ โอเคโอเค จากนั้นก็ชีสนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหเส้นเล็กมากเลยครับ โอเคครับ โอเคได้แล้วครับ จากนั้นแล้วก็ ใส่อันนี้ครับอุ้ยขาดอุ้ย ตรงนี้ครับแล้วก็จากนั้นก็ใส่แฮมเลยครับใส่แฮม จากนั้นเราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศนะครับแต่ไม่ต้องไม่ต้องหนามากนะครับ ตรงนี้เท่านี้ครับแล้วก็จากนั้นแล้วก็ ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ ใส่
ขนมปังครับ
เอาขนมปังก่อนนี้ครับดีหน้าที่แม่ผมเตือนครับ โอเคครับจากนั้นก็ใส่อันนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อนครับแล้วก็ใส่ชีสจากนั้นนะครับใส่เบคอนเอาแค่สองชิ้นพอนะครับ นี่ จากนั้น มาเลยครับไข่ครับเดี๋ยวทำให้มันเป็นวงก่อนครับ ได้แล้วครับ จากนั้นผมก็จะใส่อันนี้นะครับสูตรพิเศษที่ผมได้มา ใส่บนตรงไข่ขาวเลยครับโอ้ยไข่ขาวแล้วครับ นี่จากนั้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะใส่อาริกาโน่นะครับ ใส่นิดหน่อยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอาไปอบนะครับขอดีนิ้วก่อนครับโอเคครับตอนนี้เราก็ได้เป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่รู้จะร้อนหรือเปล่า
ร้อนครับ
โอเคครับตอนนี้แซนด์วิชอบก็เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ